อู้ได้ครับจวนเติบ อืม สวัสดีครับผมบ่าวนัทนะครับ วันนี้นะครับผมพาทุกคนมาดักไส้ ก็เล็กเดียวก้นตอกนักนะครับน้ำในเมืองเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะ เดี๋ยวให้ดูน้ำนะครับนี่ เล็กมาก่อนน้ำแห้งไปหมดเลยนะครับในนี้ตอนนี้น้ำเพิ่มขึ้นเยอะแล้วนะ เล็กตอนน้ำแห้งก็ไม่มีปลานะครับแต่ผมเป็นน้ำยั่งผมลองลองมาดักดูนะเพื่อว่าปลามันจะขึ้นมาจากในสวนนะครับมาอยู่ในเมืองในคลองนะ ก็ใช้มาดักเล่นๆไว้นะครับเพื่อว่ามีปลา ก็คอยลุ้นกันด้วยกันนะครับว่ามีไหมนะโอเคครับมาเริ่มดักใส่กันเลยว่านะใส่เดี๋ยวผมเอามาก็ ห้าลูกนะครับ ใส่ห้าลูก ก็ผมจะเน้นดักตีน้ำไหลนะครับ ตรงนี้หนึ่งจุดนะ น้ำไหลอยู่ นี่ อุ้ยมีปลาด้วยครับ อืม มีปลาด้วยครับตรงนี้ ตรงนี้เลยนะ เห็นปลาแล้วครับ ตอนเย็นผมก็จะมาดูเลยนะครับ ตอนนี้ตอนเตียงนะตอนนี้ผมมาดัก เดี๋ยวตอนเย็นๆก็จะมาดูนะ ปลาปลา อู้ปลาหม้อครับ เดี๋ยวเอาปักใส่ดักไว้ตรงนี้ก่อนนะ จะลองจับดูว่าจะจับได้ไหม ปลาหม้อปลาหม้อ จับไม่ได้ อืม เอานี่ข้าวไหนใส่แล้วครับ <laughs> ผมบอกเลยว่ามีปลานะครับนี่ ข้าวอยู่ในใจเรียบร้อยแล้วหนึ่งตัว ปลาหม้อ เน้นดักหน้าปักต่อ มีปลาบวน เซตไปอีกหนึ่งลูกนะเดี๋ยวสั่งมา เอาสั่งปิดตะคิดว่าลูกนี้ เอาสั่งปิดตะคิดนะครับลูกนี้ มันโล่งๆเกิน นี่เซตครับผม น้ำเลย รักเลยดีลูกนี้ โอเคครับก็เลือดใส่ลูกสุดท้ายแล้วนะ ลูกสุดท้ายผมก็จะดักตรงนี้นะครับไม่ถ้วยเลย ปล่อยกระปองน้ำมาไว้นะครับ ตอนนี้น้ำร้อนแล้ว ดักกลางปองนี่แหละ โอเคครับก็ได้ดักใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวตอนเย็นนะครับก็จะมาดูนะ ตอนที่ดักนี่ก็วันเตียงนะครับก็มาดูกันตอนเย็นนะว่าจะได้ไหมนะครับ โอเคครับกลับบ้านก่อนค้นลงดอกมาแล้วล่ะ ไป โอเคครับผมก็ได้เวลามาดูใส่ดักปลาแล้วนะครับ ก็มาลุ้นกันด้วยกันนะว่ามีปลาเลยกามั่งนะครับ ดักเอาไว้ครึ่งวันนะครับดักลังก้นตอก เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่ามีปลาอะไรกามั่งนะครับ ก็มาดูใจตรงนี้ก่อนนะครับลูก สุดท้ายที่ผมดักไป ตรงที่เขาปองน้ำเอาไว้นะครับ ดูลูกนี้ก่อน ได้ไหม ได้ครับปลาหม้อหนึ่งตัวเลย สองตัว ได้ปลาหม้อสองตัวนะครับ สองตัวใหญ่ๆเลยนะ มี มีผลงานแล้วครับผม ก็ผมไม่ได้เอาตีใส่ปลามานะครับ ลืม ก็เอาปลาใส่ใส่ไว้ตักหนึ่งลูกนะ เอาใส่ไปด้วยนะครับเอาไปใส่ปลาลูกปืน ไปกับไปแล่ลูก ต่อไปเลยนะ ใส่ลูกนี่ดักเอาไว้หน้าปักโตเหมือนกันนะครับ ได้ไหมไม่เห็นดินเลย อู้ได้ครับจอนเติบ อืม ปลาจอนเติบนะครับ หนึ่งตัว เอาขึ้นก่อน นี่ ปลาจอนตัวใหญ่หนึ่งตัวนะครับ ใส่ ใส่ประมาณหนึ่งกิโลได้นะตัวนี้ นี่นะครับ <laughs> ได้หนึ่งตัวนะครับผม เป็นปลาจอน ใส่โกนนตามาเนี่ยแล้วครับ <laughs> เฮ้ยใส่เอ็ก ไม่ปลือเดี๋ยวจอม ก็ใจนี่เป็นใจกล้องโกนนนะครับ ก็ใครสนใจสามารถตัก เวทโกนนเสียนใจไปได้นะ มีก้ายอยู่นะครับตักไปเลย ปลาก้าวดีมากครับผม ปลาจอนเพ่ส่วนมากที่ก้าวนะ นี่ ตัวใหญ่ลากับปลาจอนตัวนี้ ปลาใส่ใส่อีกลูกกันนะครับ ไม่ได้ปลาที่ใส่ปลามาวันนี้ แล้วก็ใส่ลูกนี้ไปดักตีเดิมนะ <laughs> ใส่ลูกซ้ำมาอยู่ตรงนี้นะครับหน้าปักต่อเหมือนกัน น้ำหยุดไล่แล้วอะไล่น้อยๆอะครับ น้ำมันหยุดไล่แล้วนะ แห้งไว้ยังน้ำ ได้ไหมใส่แปลกๆจัง อืมไม่ได้ตัวเดียว ลูกนี้ ไม่มีผลอาหารครับลูกนี้ มาดูลูกตรงนี้ก่อน ที่ผมเอาสั่งปิดเอาไว้ มีตัวไหม เฮ้ย มีรุ่นกับทุกคน นี่นี่นี่ เหมือนรอยปลาตุงนะครับ นี่เป็นจองอยู่นะครับ ต้องได้ตัวแน่นอน น่าจะเป็นปลาจอนนะ อ้าว อ้าว แน่ ได้เต่าตัวนึง เฮ้ย ใส่เอกไหมวะอ่า จริงครับ ใส่เอกนี่ จองเติบเลย ปลาแน่นอนตุงไป เฮ้ย ใส่เอกนะครับแสดงว่าปลาก้าวจริงนะ ตอนที่มันตุงใส่นะครับเห็นชัดเจนเลยนะว่าเป็นรอยตุงนะครับ แต่ว่าใส่เอก <laughs> ไม่ได้ครับ ก็มาดูลูกสุดท้ายว่านะ ใส่ลูกสุดท้ายอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ได้ ผมจำได้ว่าใส่ลูกนี้ที่ผมมาดักมีปลาหม้ออยู่หนึ่งตัวนะครับ มันออกได้แล้ว เอา ใส่เอกลาวครับทุกคน นี่ แยกอยู่จอนึงลาว นี่ใช่ ใส่เอกฟรี <laughs> ตอนที่ผมมาดักใส่ลูกนี้ได้หนึ่งตัวนะครับ แต่ว่าตอนมาดูไม่ได้ดักตัวนึง ใส่เอก <laughs> ไอ้ยะ เดี๋ยวทอมใส่ก่อนละ ก็ปลาข้าวเกือบตกลูกนะครับแต่ว่าใส่เอกนะไม่ได้ตัวปลา <laughs> วันนี้ก็ได้ปลามาสามตัวนะครับ ได้ปลาจอนตัวใหญ่ครับ ปลาหม้อสองตัวใหญ่ๆ นี่ได้มาสามตัวครับ เกาเกียวผมก็จะรูปว่าดักปลาลังก้นตอกหน้าปักตอนะครับก็ได้ปลาสามตัวนะ <laughs> แต่จริงได้เยอะนะครับตาใจไม่เอกเลยนะ <laughs> ก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ต้องเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วนะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมก็เจอกันใหม่แล้วนะคลิปหน้าสวัสดีครับผม